ถูกที่แต่ผิดเวลา ถูกชะตาแต่ผิดศีลธรรม
คุณควรจะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้า จะได้ไม่ต้องถูกยั่วยุแบบนั้นอีกนะครับ
คุณพูดเหมือนรู้จักผู้หญิงคนนั้น คุณเป็นอะไรกับเขาเหรอคะ
ก็แค่คนรู้จักนะครับ เอาเป็นว่าคุณทำตามที่ผมบอกเถอะนะครับ อยู่ให้ห่างเขาเอาไว้ แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงการถูกยั่วยุแบบนั้นอีก
นี่คุณหมอที่โรงพยาบาลที่ยอดไปรักษานะคะ พอดียอดลืมบัตรไว้ เขาก็เลยแวะมาคืนให้ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ
ยินดีครับ ขอตัวก่อนนะครับ
คุณเล็กไปเจอเรยาที่ธนาคารมาเหรอคะ
ครับ
โลกกลมจังเลยนะคะ แล้วเขาไปทำอะไรที่นั่นคะ
เขาไปทำงานเป็นพนักงานต้อนรับอะครับ แต่ผมก็แปลกใจอยู่นะครับว่าเขาไปทำงานที่นั่นได้ยังไง เพราะเท่าที่ผมทราบเนี่ยวุฒิการศึกษาเขาไม่น่าจะสูงพอที่จะทำงานได้
เขาก็คงจะหาทางจนได้นั่นแหละค่ะ คนอย่างเขาถ้าอยากได้อะไร เขาก็จะหาทางจนได้
แต่มันน่าเสียดายนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เขาต้องการส่วนมากเนี่ย ไม่เคยมีเรื่องที่ดีเลย และครั้งนี้ผมก็สงสัยอยู่เหมือนกันนะครับว่าการที่เขาเข้าไปทำงานที่นั่น เขามีเป้าหมายอย่างอื่นนอกเหนือจากการทำงาน
อะไรเหรอคะ
คืออันที่จริงผมก็ ไม่ได้อยากจะนินทาผู้หญิงหรอกนะครับ แต่ผมกำลังสงสัยว่า เขากำลังจะจับผู้ชายคนใหม่ และที่สำคัญนะครับ ผู้ชายคนนี้เขาก็มีเจ้าของอยู่แล้วด้วย
ผิวจะได้ดีๆ
<laughs> ใส่ไปอีกเลยจ้ะพี่
ได้
แป๊บนึงนะ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมเกียรติกรพูดนะครับ
โรงพยาบาลนี้ให้คุณหมอโทรมานัดคนไข้เองเลยเหรอคะ
เอ่อ คือคือผมจะโทรมา ถามคุณนะครับว่าคุณยังไม่ได้กำหนดวันนัดครั้งต่อไปเลยครับ
แต่ถึงยังไง ฉันก็คงจะไม่ได้ไปหาคุณหมอในเร็วๆนี้ค่ะ เพราะฉันไม่ได้รู้สึกว่า ตัวฉันผิดปกติอะไร
แต่ผมคิดว่าคุณน่าจะ
แค่นี้ก่อนนะคะ ยอดยุ่งอยู่ค่ะ
คุณยอดครับ ฮัลโหล
ยอด ใครโทรมา
ไม่มีอะไรหรอกพี่
เออก็ดีแล้ว แล้วเรื่องอีนางนั่นน่ะแกจะเอายังไง
ก็ไม่เห็นต้องทำอะไรเลย เดวิดคงไม่ไปยุ่งกับมันแล้วแหละ
เฮ้ยไม่ได้นะ นี่แกทำขนาดนี้มันก็ยังน้อยไป คนแบบนั้นน่ะแกจะต้องตอกย้ำสถานะของมันเลยว่ามันต่ำกว่าแกแค่ไหนมันจะได้ไม่กล้ามาห้าวกับแกอีกไง
จะให้ฉันไม่ตบตีกับมัน ฉันไม่เอาหรอกนะพี่
นี่ แล้วแกจะปล่อยให้มันปีนเกลียวกับแกอยู่อย่างเงี้ยเหรอ อย่างน้อยๆเลยแกก็ต้องรู้จักมันว่ามันเป็นใครมาจากไหน เพื่อมีอะไรเกิดขึ้นน่ะแกจะได้รับมือมันได้ไง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณก้อย เอช อาร์ ใช่ไหมคะ นี่ยอดนะคะ
สวัสดีค่ะคุณเยาวยอด มีอะไรให้ก้อยช่วยหรือเปล่าคะ
พอดีว่าคุณเดวิดอยากได้ประวัติพนักงานต้อนรับสาขาเรา ช่วยส่งเข้าเมลยอดให้ทีนะคะ
อ๋อได้สิคะเรื่องแค่นี้เองเดี๋ยวก้อยจะรีบจัดการให้โดยด่วนเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มันต้องอย่างนี้
ชอบไหมครับ ผมจำได้ว่าคุณดีอยากได้เครื่องเล่นแผ่นเสียง แล้วก็ชอบเพลงนี้ด้วย ผมก็เลยซื้อมาพร้อมกัน
ถ้าเป็นเมื่อก่อน เวลาที่ดีได้ยินเพลงหวานๆพวกนี้ก็คงจะอินได้ไม่ยาก แต่ตอนนี้มันไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วค่ะ ดีไม่เหมาะกับเพลงหวานๆพวกนี้อีกแล้ว เพราะดีไม่รู้สึกอะไรเลย
ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้วสินะครับ แล้วผมจะต้องทำยังไงให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิม
ดีก็ไม่รู้ค่ะ แต่คุณใหญ่มาก็ดีแล้วค่ะ ดีมีเรื่องจะแจ้งให้ทราบ
เรื่องอะไรครับ
คุณพ่อคุณแม่ของดีจะมาพักที่เมืองไทยสองเดือน ดีจะขอไปอยู่กับท่านนะคะ
คุณดี
แล้วคุณใหญ่ก็ไม่ต้องตามดีไปอีกนะคะ ดีขอร้อง ดีต้องการทบทวนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรา เชิญค่ะ ดีจะพักผ่อน
คุณดีผม
เชิญค่ะ
เอาการศึกษามาเหยียดกันเลยเหรอ
ไปหลอกให้ใครฝากเข้ามา หรือว่า เอาตัวเข้าแลก
ถูกที่แต่ผิดเวลา ถูกชะตาแต่ผิดศีล
สำหรับใครที่ดูละครเรยาจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube ช่อง แปด นะครับผม